どんかしてしまえばいいの。全然しないのつまらない。
สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดคุยถึงสาระดีๆเกี่ยวกับการ mask หน้านั่นเองค่ะ การ mask หน้าเนี่ยมันก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นทางลัดทางหนึ่งที่ทำให้ช่วยในการเรื่องของการฟื้นฟูสภาพผิวหนังของเรานะคะ ผิวหน้าของเราจากการโดนทำร้ายจากแสงแดด หรือว่าการโดนทำร้ายจากมลภาวะจากอากาศหนาวเย็น จากอากาศเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันนะคะ เช่นอากาศหนาวขึ้นเร่งด่วนทำให้หน้าเราแห้งแล้วก็ลอกเป็นขุยนั่นเองนะคะ ทีนี้ การ mask หน้าเนี่ยมันมีมากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น mask เป็นแผ่น mask เป็นหลอด mask ข้ามคืน mask ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีใช่ไหมคะ ซึ่งโดยส่วนตัวพี่เนี่ยเวลา mask mask เป็นแผ่นข้ามคืนพี่ก็แบบว่าเวลาทำงานมาเหนื่อยๆชอบหลับแล้วก็ลืมทิ้งไว้ ส่วน mask แบบว่า สามสิบ นาทีก็แบบว่าเวลาน้อยอะรู้สึกว่าการมานั่ง mask หน้า สามสิบ นาทีชั่วโมงนึงแล้วล้างออกมันแบบเสียเวลามากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็พอดีแบบว่าพี่ได้มาค้นพบ mask ตัวหนึ่งซึ่งแบบว่าเลิศมาก คือนางใช้เวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ สอง นาทีเท่านั้น แถม mask ตัวนี้ปลอดภัยมากเลยนะคะ เพราะว่า mask ข้ามคืนสมัยนี้แบบอันตรายก็มีเยอะมาก แต่ว่า mask ตัวนี้ เลิศมากตรงที่ว่านางใช้เวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็นางน่ะผลิตที่ประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ นางคืออะไรเหรอคะเอ่อคือ Stealth to Cell นั่นเองค่ะ เป็น mask mask หน้า by Aurora Plus นะคะ ก็คือเป็น Intelligent Whitening Cream Mask นั่นเองค่ะ mask ตัวนี้เป็น mask ที่มีความละเอียดแล้วก็สีขาวมากเลยนะคะ ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีของการผสมระหว่าง ซี ซี กับ บี บี Cream ซึ่ง สองตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไร ซี ซี กับ บี บี Cream เนี่ย มันช่วยทำให้ปรับสภาพผิวให้เนียนเรียบแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ โดยที่ใช้เวลามาแค่ สอง นาทีเองนะคะ แล้วก็จะทำให้ผลที่ได้รับคือหน้าเราจะนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็แต่งหน้าติด พี่กรี๊ดมากกับ mask ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งพี่เป็นผู้หญิงที่เวลาน้อย พี่แบบต้องทำงานนู่นนี่นั่นเยอะมากแล้วแบบการมา mask หน้าทิ้งไว้ สามสิบ นาที ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแบบบางทีพี่รู้สึกว่าพี่อยากอาบน้ำนอนแล้วอะไรเงี้ย ส่วนการ mask แผ่นแบบ mask ทิ้งไว้มันก็ทำให้แบบว่าน้ำจากกระดาษ mask อะ พี่แบบเวลาหลับไปเนี่ยมันก็จะไปดึงน้ำออกจากหน้าเราไปใน กระดาษ mask ก็ทำให้แบบว่าหน้ามันแห้งยิ่งไปกว่าเดิมอีกแล้วยิ่งแบบว่าช่วงที่พี่ใช้ยารักษาสิวอะมันก็ทำให้หน้าลอกเป็นขุยซึ่งพี่จำเป็นต้องใช้ mask พวกนี้เยอะมากแล้วก็ แต่ว่าตัวนี้มันเลิศมากแล้วทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะที่สำคัญคือสามารถ mask ได้ทุกวันเลยค่ะทั้งเช้าและเย็นคือ Aurora Plus เนี่ยของ Stealth to Cell เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีของนาโน คือคำว่านาโนเนี่ยก็คือโมเลกุลของเนื้อ Cream จะเล็กมากทำให้สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างเต็มที่นะคะ นอกจากนั้นภายในโมเลกุลของเนื้อ Cream ทุกเนื้อ Cream เนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยไลโปโซม ซึ่งทำให้สามารถทนต่อสภาวะของ กรดแล้วก็ด่างจากสิ่งแวดล้อมต่างๆได้หมดเลยนะคะทำให้ Cream เนี่ยสามารถซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยผิวหนังของเราเนี่ย มีสภาวะทั้งกรดและด่างอยู่นะคะ แต่ว่า Cream ตัวนี้สามารถทำให้ทนต่อสภาวะของกรดและด่างได้นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะทาง Stealth to Cell เนี่ยยังใช้เทคโนโลยีของการ Stealth to Cell คือเทคโนโลยีของการค่อยๆปลดปล่อยพลังงานของเนื้อ Cream เข้าสู่เซลล์ผิวทำให้ลดอาการแพ้นั่นเองค่ะ คือมันจะค่อยๆซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวทีละนิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ mask ได้ทุกวัน นอกจากนั้นเนี่ยยังจะทำให้ผิวค่อยๆขาวขึ้น แต่ที่สัมผัสได้เด่นชัดเลยนะ ก็คือผิวมันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ ที่สำคัญคือทาแป้งติด ทารองพื้นติด แล้วก็แต่งหน้าได้ติดทนขึ้นนั่นเองนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้นะคะ พี่จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไซส์ สามสิบมิลลิลิตร น่าจะมีโปรโมชั่นอยู่ข้างในด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไป test ดู อันนี้พี่ทาทิ้งไว้สองนาทีแล้วนะคะ ก็จะเช็ดออกให้ดู เนื้อ Cream มันจะแบบว่าอ่อนโยนมากเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มชุ่มชื่นมากเลย เนี่ย แต่ว่าความขาวมันก็จะเห็นไม่เด่นชัดนะ แต่ว่าความเด่นชัดก็คือจะได้ความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นมากเลยค่ะ ก็วันนี้ก็นำสาระดีๆมาให้นะคะ ก็โดยส่วนตัวพี่ลอง mask แล้วค่อนข้างที่จะโอเคชอบ ชอบเลยทีเดียว หนึ่งชอบเพราะอะไร ข้อดีคือหนึ่งประหยัดเวลาใช้เวลาแค่สองนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นอกเหนือจากนี้เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ไม่จะต้องมานั่งรอการ mask สามสิบนาทีแล้วก็แบบว่านอนแช่อ่าง คือบางทีเราก็ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วสองเนี่ยคือค่อนข้างปลอดภัย มั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารอันตราย แล้วก็สามเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเชื่อมั่นได้ว่ามันค่อนข้างอ่อนโยน และข้อสำคัญที่สุดก็คือมันผลิตที่ประเทศเกาหลี พูดตรงๆพี่ค่อนข้างเชื่อมั่นจาก Cream จากประเทศเกาหลีพอสมควรนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเกาหลีผิวสวยมาก โอเคค่ะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะกับการแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ต้องไปลอง test ด้วยตัวเอง สิ่งที่พี่บอกว่าดีสำหรับตัวพี่เองอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะคะ ต้องไปทดลองด้วยตัวเองค่ะ ยังไงวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ